ครับสวัสดีครับ ผมนายต่วน กองมงคล ในตำแหน่งของคณะกรรมการประชาคมย่านวัฒนธรรมไทลื้ออำเภอเชียงคำนะครับ มาในวันนี้ก็มารับความรู้ในเรื่องของการทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนในกลุ่มชุมชนท่องเที่ยว5หมู่บ้านของอำเภอเชียงคำโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนบ้านดอนชัยก็เป็นส่วนหนึ่งของย่านวัฒนธรรมไทลื้อ ในส่วนของ ส่งเสริมของฝากในพื้นที่นะครับ ซึ่งบ้านดอนชัยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฝากขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคำที่เป็นตัวหลักและก็โดดเด่นก็คือกะละแมโบราณของกลุ่มบ้านดอนชัยก็ ผลิตโดยกลุ่มผู้สูงอายุ ในชุมชน ซึ่งการผลิตนั้นเราผลิตมาเป็นปีนี้เป็นปีที่ 24 นะครับ ก็ทำมาตั้งแต่ หม้อแรกจนถึงหม้อปัจจุบันก็ถือว่ามาตรฐานก็ยังเหมือนเดิมตลอด 24 ปีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยว หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาในพื้นที่อำเภอเชียงคำ ก็มักจะถามหาของฝาก ก็มักจะ พบกับ กะละแมโบราณ แล้วก็มีน้องใหม่ก็คือมีกรอบลำไยนะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ของบ้านดอนชัย ก็จึงถือว่าเป็นพื้นที่หลัก เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงในพื้นที่อำเภอเชียงคำแล้วก็อาจจะกว้างไปถึงในระดับจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ วันนี้ก็ ย่านชุมชนไทลื้อ ก็ได้ประสานกับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ มารับความรู้เกี่ยวกับการผลิตสื่อ ประชาสัมพันธ์ของผลิตภัณฑ์ ของแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละชุมชนเนี่ยได้รับความรู้เป็นอย่างมากนะครับ บุคลากรในพื้นที่ชุมชนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ ยังมีความรู้ ในด้านนี้น้อยน้อยมากเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่าได้รับประโยชน์ในการผลิตสื่อในส่วนนี้ดีมากๆด้วยนะครับ ก็ขอฝากขอบคุณทางมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกับอาจารย์วิทยากรที่มาให้ความรู้ในวันนี้ด้วยนะครับ